นี่แล้วนะครับไม่มีที่นั่งนะครับ นะ ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจนครปฐมจำกัดท่านพลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมและคณะกรรมการทุกท่าน นั่งประจำที่บนเวทีเลยครับเรียนเชิญครับ ธนานนท์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ในฐานะประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจนครปฐมจำกัดกระผมพันตำรวจตรีดรสฤษดิ์สายสว่าง ข้าราชการบำนาญขออนุญาตทำหน้าที่พิธีกรในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจนครปฐมจำกัดในวันนี้ การกู้เงิน เงินนั้นต้องให้เกิดประโยชน์ มิใช่กู้สำหรับไปเล่น ไปทำอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ ถ้ากู้เงินแล้วทำให้มีรายได้ก็เท่ากับใช้หนี้ได้ ไม่ต้องติดหนี้ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องเสียเกียรติ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานเมื่อวันที่สี่ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไว้ให้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ กู้เงินและใช้เงินนะครับ ในโอกาสนี้ได้เวลาสมควรแล้วที่จะเปิดการประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจนครปฐมจำกัดเป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้การประชุม เป็นไปด้วยความเรียบร้อยกับผมให้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกทรงวุฒิเจริญวิชยเดชผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสามพราน ในฐานะกรรมการเลขานุการ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจนครปฐมจำกัดได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดการประชุมในครั้งนี้เรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจนครปฐม ท่านคณะกรรมการและเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ ออมทรัพย์ตำรวจจังหวัดนครปฐม สำหรับวันนี้เป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปี เป็นการประชุมในวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับระเบียบวาระการประชุมในวันนี้นะครับ จะมีระเบียบวาระทั้งหมด สิบสี่ วาระ นะครับ หลักๆจะเป็นการแถลงผลงานการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานการตรวจสอบกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน การอนุมัติการจัดสรรกำไรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอนุมัติแผนงานและแผนดำเนินการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การกำหนดวงเงินกู้ยืมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การตรวจบัญชีสหกรณ์ การดำเนินการก่อสร้างและสถานที่ทำการสหกรณ์ รวมถึงการเลือกตั้งคณะกรรมการของสหกรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำไปพิจารณาในการดำเนินกิจการของสหกรณ์เพื่อให้กิจการสหกรณ์ของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจจังหวัดนครปฐมกล่าวต่อสมาชิกที่มาร่วมประชุมในวันนี้และเปิดการประชุมขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านสมาชิกที่นับถือ ในโอกาสที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจนครปฐมจำกัด ได้ดำเนินการมาครบรอบหนึ่งปีอีกวาระหนึ่ง และปรากฏผลการบริหารงานเป็นที่น่าพึงพอใจเพื่อหนุนบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนทางด้านการเงิน รวมทั้งการเสริมสร้างนิสัยการออม ซึ่งจะส่งผลให้กับสมาชิกมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นับได้ว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้ข้าราชการตำรวจและลูกจ้างในสังกัด ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจนครปฐมจำกัด มีขวัญกำลังใจ มีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ภารกิจได้ลุล่วง โดยได้รับความช่วยเหลือจากสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจนครปฐมจำกัด ทั้งในทางตรงและทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นการให้เงินกู้ตามความจำเป็น การให้สวัสดิการหลากหลายประเภท การสนับสนุนกิจการสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลอื่นๆ เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมและมวลสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์นครปฐมจำกัด
ครับนั่นเป็นสารจากท่านประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจนครปฐมจำกัดซึ่งวันนี้ท่านได้ ให้เกียรติอ่านสารด้วยตัวของท่านเองนะครับในลำดับถัดไป ขออนุญาตเข้าสู่วาระการประชุมเรียนเชิญท่านเลขาดำเนินการประชุมครับขอบพระคุณครับ
นะคะ งบแสดงฐานะการเงินอย่างที่ตัวแรกของสหกรณ์คือเงินฝากธนาคารมียอดคงเหลืออยู่สามสิบห้าล้านค่ะ เป็นเงินบาทนะคะหรือเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เศษค่ะ สินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มมาจากลูกหนี้เงินให้สมาชิกเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึงสามสิบสามล้านเศษหรือเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หน้าค่ะ มีสำรองบำเหน็จเจ้าหน้าที่นะคะที่จ่ายเงินเดือนเจ้าหน้าที่คูณอายุงาน
คืนให้สูงเนี่ย เนื่องจากเราเห็นว่าสมาชิกส่วนใหญ่ ขอบคุณนะคะ เออค่าตอบแทน ค่าตอบแทนนะคะ เดือนละ สามพัน บาทค่ะ ต่อเดือน ต่อไปจะเรียกวาระที่ ก็ขอ สมาชิกได้พิจารณาว่าจะเลือกลำดับ ที่สองไหมคะ ถ้าเลือกลำดับที่สอง ขอได้ยกมือด้วยค่ะ พันตำรวจหญิงดวงไม้ ค่ะขอบคุณค่ะ มีใครเลือกลำดับที่
ที่บริหารงานที่สุพรรณสุพรรณบุรีก็ถือว่าเป็น ก็เป็นหนึ่งในสหกรณ์ที่นำร่องหลายๆเรื่อง นำร่องก็คือหนึ่งเรื่องประกันภัยโควิดเนี่ย ที่ทำเนี่ยสุพรรณบุรีเนี่ยสหกรณ์สุพรรณบุรีทำอันดับแรกของประเทศ แล้วก็เลยต้องทำมาทั้งประเทศ นะฮะก็ก็คือทำประกันภัยกับ สมาชิกทุกคนนะฮะโดยใช้ทุนทรัพย์ของสหกรณ์เนี่ยซึ่งก็เป็นต้นแบบที่ทำให้ทั้งประเทศทำตามนะฮะ
กรภัยสูญเส้นนี่
นี่มอบยี่สิบห้าซองนะฮะ
นะครับ นอกจากมอบรับมอบของที่ระลึกจากท่านผู้บังคับการแล้วยังมอบเงินสดจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทโดยแบ่งเป็นซองซองละ หนึ่งพัน บาท ท่านเป็นผู้อำนวยการการผู้อำนวยการบริหารและ เจ้าของสำนักงานตัวแทนนคร ยี่สิบห้าซองซองละ หนึ่งพัน บาทอยู่ในมือเจ้าที่สหกรณ์ ท่านสุดท้ายในรอบนี้นะครับอ๋อยัง ท่านถัดไปครับสิบตำรวจโทสรอัตศรีพัชพงศ์ครับ